นี่ ปากรูเขาครับ มีรอยนิ้วจางๆนะเนี่ย แล้วผมเจาะตรงนี้ครับนี่ ตรงมานี่แล้วหักศอกไปนู่นครับ กี่ลวงไปมือแตะหัวก้ามนะครับโอ้โหหัวก้ามโตจริง เดี๋ยวต้องบูแล้วครับล้วงเลยครับรูนี้ โอ้ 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 สุดเอื้อมเลยครับ โอ้ โอ้แข็งแรงมากเลยครับผมยังไม่โดนขอ นี่เป็นไง โอ้ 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 มี6 ขีดแน่นอนครับผมเดี๋ยวไปดูกันนอกครับ โอ้ มัดเรียบร้อยแล้วนี่โอ้ กล้ามม่วงสวยจัดครับ มีครึ่งโล6 ขีดนะครับเนี่ยไซส์นี้ ผมเดี๋ยวไปกันต่อครับ